อย่าลูกอย่า ไม่เอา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 
อันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เดินตามควายนะครับ ว่าจะพามาดู ลูกควายอัปเดตหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ <laughs> เป็นช่วงที่เขา กำลังออกหากินอยู่นะฮะตอนนี้ พี่กอบตอนนี้ควายเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เหลือติดคอกไหมควายพวกเล็กมี
ตอนนี้ทูตเล็กๆที่เกิดใหม่เขาก็จองไว้หมดแล้วครับ
จองให้หมดแล้วเนาะ
ครับ
ไอ้พวกประมาณเดือน2 เดือนนี่ก็จองหมดแล้วใช่ไหม
ไปจองหมดแล้วครับ
โอ้ ส่วนใหญ่ไปที่ไหนบ้างครับ
รุ่นนี้มีไปเชียงใหม่4ตัว ไปท่าเรือสระบุรี3ตัว
โอ้โห
สิงห์บุรี2ตัว
แสดงว่าถ้าจะมาดูนี่ก็คือ <coughs> ไม่ต้องมาดูแล้วใช่ไหม
มาเที่ยวชมได้ครับครับผม
<laughs> มาเที่ยวได้เนาะ แต่ว่าควายเนี่ยโดนจองไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับเรา ก็จะได้เห็นนะครับลูกของดอกคูณนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ถูกพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจองไปหมดแล้วนะครับด้วยลักษณะที่จ่ายลูกได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้คนที่มาเห็นเนี่ยชื่นชอบนะครับในพันธุกรรมของเจ้าดอกคูณนะครับ ส่งลูกได้ดีมากนะครับกล้ามเนื้อดีนะครับถ้า ควายที่ยังขาดเรื่องความสูงความยาวนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับเอามาใส่กับดอกคูณได้นะครับของพี่กอบนะใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยู่ อ่างทองอยู่ สุพรรณมีไหมสุพรรณก็มาผสมเนาะ
มีครับ ครับผม
โอ้ครับ
ตาเพชร ตาเพชรยัง มาลูกมา มาเลย มาเลยมา มา มา เร็ว
อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่างใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้สูงยาวมากเลยครับตัวนี้ แม่พันธุ์แต่ละตัวนี่การันตีได้เลยเรื่องความสูงความ ใหญ่นะครับ ที่สำคัญในอ่างดีมากนะฮะ